เอามาเริ่มกันเลย
ถ่ายเล่น
โอเค เมื่อกี้ก็เกิดอาการ อะไรนิดหน่อยอะไรนี่มึงทำอะไรเนี่ย
ๆตี
ตีหัว <laughs> อะไรมาต่อ จะพาไปกด F5 ทำไมวะ
เมืองสอง
ไปเมืองสองไปทางไหนแล้ววะลืม เดี๋ยวหาหลุมอยู่ไหนหลุมอ๋อนี่ไง
โอ้ย
ตกหลุมรักอีกแล้วทุยไม่ใช่หลุมน้ำ
นี่ถ้าเมื่อกี้ไม่ถุยนี่จะถุยให้เลยนะ เฮ้ยไอ้นี่มันใช่เลยลูกบอลหิน
ก็แค่ลูกบอลหิน นั่นตัวอะไรนะ
วิ่งกระโดดเท่ากับเร็ว
เท่ากับเหนื่อยด้วย
บุบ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 จะนำแล้วครับตอนนี้ บุบบุบนำไปแล้วครับ
ไม่นำเว้ย ไม่นำไม่นำไม่นำเว้ยไม่นำ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวไหนพระอาทิตย์
โอ้ยตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเวลสูง
เฮ้ย
เนี่ยถ้าเกิดตัวนี้มันจะกลายพัฒนาการเป็นไอ้ตัวทันตะวันหายากนะ
ตัวไหนนะ
เนี่ยตัวนี้หายากนะไม่ค่อยมีนะถ้าเกิดมันกลายร่างแล้วมันจะกลายเป็นตัวทันตะวันอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีโซล่าบีมด้วย
เห็นบ่อยแล้ว เห็นบ่อยแล้วเห็นบ่อยแล้ว แถวภูเขาที่เราไปเจอดันเจี้ยนอะไรเยอะแยะเลย
เราไม่ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเอ้ยเราเจอเขาเจอไอ้ตัวที่เขาจับไม่ได้ว่ะ
เยอะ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 
ไหนวะ
เฮ้ย ต้นไผ่หายาก
เอ๊ะ ส่งฮะ
เฮ้ยมาดูต้นไผ่หายาก
ดูเลยนะ
ต้นไผ่หายาก
เรามีข่าวดีมาบอกเราหลงไปกับนาย
เดี๋ยวเห็นอยู่บนภูเขาน่ะขึ้นไปทำอะไรบนภูเขาวะ
อ๋อเมื่อกี้เราเห็นโปเกมอนน่ะ มันโปเกมอนหิน
นี่เห็นนี่ไหม
อยู่ไหนอ่ะไม่เห็นอ่ะ
นี่หันหลังหันหลังหันหลัง นั่นแหละเห็นไอตัวนี้ไหม
ออกไป
ที่มีคนกระโดดกระโดดอยู่ทางนั้นแหละ
เฮ้ยเราเจอคน
ซ้ายซ้ายมือซ้ายซ้ายนั่นแหละ โหกว่าจะมาได้
เราปรับไกลมากนี่เรามองไม่เห็นอะไรเรามองไม่ค่อยเห็นอะไรแล้ว
นี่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 ไปดูต้นไผ่เรืองแสง
ขอปรับแป๊บนึงกัน ไหน What the
เฮล <laughs> ปรากฏการณ์ธรรมชาติ ปรากฏการณ์ใหม่ครับ
นี่ถ้าเกิดเขาเดานะต้องมีหิ่งห้อยแน่เลยเกาะ
เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วเราจะไปเมืองสองอีกไหมเนี่ย
นั่นน่ะเมืองสองเราถึงเขตแล้วเนี่ย
นะก็เราก็วิ่งกระโดดเท่ากับเร็วไปเรา
เอาละครับเราก็วิ่งกระตุก นี่ดูนะขนา
เมืองสองได้ยังไง
ดมันทุบไม่ได้นะพื้นไม่ยังเป็นพุนอย่างเงี้ย ใครมันเอา TNT มาระเบิดวะ เฮ้ยรอด้วยดิ เฮ้ยตัวเป็นมือกล้องนะเว้ย ไป
เฮ้ยนี่ไงเราเจอม้าแล้วไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
โอ้ ก็บอกแล้วว่าเมืองสองม้าเยอะ นั่นไงเมียดจับอีกดิเผื่อจะเป็น
ไม่เอาอ่ะนายอยากได้นายเอา
โยเมียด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 
เผื่อมันมีโอกาสบักเป็นอี
เรามาตุ๋ยเมียดกัน
ใช่ผมจะบอกการปรากฏการณ์โคตรฮาเลยนะครับก็คือผมจับเมียวเมียเวล20กว่านะประมาณ29อะครับแล้วผม
โอ้ตีสตันเลย
จะกดให้มันกลับเข้ามาใช่ไหมครับแล้วมันกลายเป็น EV ร่างพลังจิตเวล33
EV ครับ
กลายเป็น EV ร่าง
EV ครับหลายรอบแล้วนะ
เวล33ครับโคตรดีใจเลยหายากซะด้วย ได้ไม่ต้องเวล
เดี๋ยวเรามาจับไอ้นี่กันดีกว่า
เฮ้ยแต่มันมีแต่ม้าไฟเฮ้ยม้าไฟ
มา จับสดครับพี่น้อง
มันร่างไหนมันจะกลายร่าง
จับสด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  โอเค
เฮ้ยฮัลโหลอยู่ไหน
ฮะ
ไอ้ม้าไฟนี่ละเวลเท่าไหร่เหรอถึงจะกลายเป็นตัวใหญ่อะ
ไม่รู้ดิ
อ้าว
30 กว่าๆมั้ง36มั้ง
โอ้ my god เพราะเราเห็นม้าไฟแบบตัวใหญ่ๆก็เวล40ทั้งหมดเลย
เออใช่ส่วนมากอะนะ
น่าจะประมาณ36แล้วมั้ง แต่เราเจอแต่เวล10เฮ้ยเราเจอนี่ว่ะโปเกมอนเวล45ของใครวะ
แต่ที่รู้ตอนนี้เจอซูบัสเต็มเลย
ของเวล 37นี่ว่ะ
เย็ดเด้
เฮ้ย ผมจะบอกอะไรผมเจอม้าไฟเวล43กำลังฆ่าโปเกมอนโหดอยู่
กำลังตุยกับโปเกมอนอยู่ใช่ไหม
เนี่ยแบบ เจอม้าไฟเวล43อะตัวเล็กมากเลย
เดี๋ยวรู้สึกว่าตอนนี้ skill ผมมีการ bug อะไรเล็กน้อย
ตอนนี้มันสู้กับตัวโปเกมอนเจ็ดโปเกมอนหายาก รู้สึกว่าโปเกมอนหายาก
ถ้าคนที่เข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้นะฮะก็ต้องดาวน์โหลดตัวเกมจาก
ตายห่า
เว็บเท่านั้นนะ
เอ๊เราจะจับเฮ้ยเราเจอม้าไฟเวล43 อ่ะข่าวดี
จะไม่มี IP นะ จนกว่าจะดาวน์โหลดตัวเกมเสร็จมันถึงจะให้ IP มาให้นะ
เรามีข่าวดีเราเจอม้าไฟเวล43กำลังจับอยู่
เออ แล้วก็ผมชื่ออะไรชื่อว่า อีใหญ่เดี๋ยวพิมพ์ให้ดู
ชื่ออะไรครับ
แล้วก็คุณสมายคุงก็ชื่อ Q นะเขียนคงเขียนเป็นมั้ง KILL ใช่ป่ะ
KIWL Q
IQ ต่ำ
พอดีจะใช้ชื่ออื่นนะแต่ไม่รู้จะใช้ชื่ออะไรและชื่ออื่นมันใช้ไม่ได้
แล้วสมายดิชื่อตัวเองอ่ะ
นั่นแหละใช้ไม่ได้
อะไร
เสียดายเนาะเซิร์ฟนี้เฮ้ย เวรแล้วไงเผลอใช้คิวธาตุน้ำอีกทีมันตายแน่โอ้โหจะสาเจอเวล43ตายลาก่อนพวก
ตะโกนซะดังเลย
มันเสียดายอะ เวล43ใช่นะแต่ตัวเล็กมาก มีคนล้านเขาอะ
โอเคมาต่อครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาสู้กับมันอยู่แล้วมันกดจับได้ไงวะ
เนี่ย โอเค ตายเลย เราไม่ต้องจับละ โอเค ไปไปไป ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก แค่มาถ่ายแก้เซ็งแก้เครียดเออ
เล่นๆถ่ายแก้เบื่อ
ใช่แทนแก้เล่นๆ แก้เบื่อใช่
แล้วเราบอกแค่ชื่อนะ จะไม่บอกชื่อสกายหรือ
ใช่ ชื่อสกายขอไม่บอกดีกว่า
เพราะแม่ไม่ว่าง
นะ
อยากเล่นสงกรานต์
โอ้อยากเล่นสงกรานต์โอเคเออก็ได้ให้พ้นสงกรานต์ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยแจกสกายโอเค มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย มันเกี่ยวกับสงกรานต์ไหมเนี่ย
เกี่ยวเพราะว่าผมไม่มีเวลาเล่น สงกรานต์
เออ ยังไงก็แอดมาเหอะ แต่ว่าถ้าไม่รับก็ไม่ได้แปลว่าหยิ่งนะฮะ บางทีก็อาจจะไม่ว่าง
บางทีอาจไปเที่ยว
เออ ใช่ ไปเที่ยวกับกิ๊กใช่ไหม
มาดีมา
ไปเที่ยวกับกิ๊กใช่ไหม
เออพูดงี้ลืมเลย
<laughs> เฮ้ย เจอม้า เวล58ทุยเท่าไหร่ล่ะ เลิกฉิบพอเหอะ นั่นลิซาดอนใคร อ๋อ ผมเจอละ คุณอยู่นี่เอง แล้วก็เจอเมียดเวล10ด้วย พอดีเมื่อกี้ผมเผลอไปใช้ skill โหดๆเข้า เมียดเลยตายเบย
ทำไมไม่ใช้ตัวเวลน้อยอะ
เออเนาะ เออน้อยเดี๋ยวก็ตายอีกอะไม่เอา
โอ้เราเจอม้าไฟแบบคิวแรงมากอะ
เออม้าไฟมัน โอ้โห ตัวแค่เนี้ย เดี๋ยว
แต่เวลนะ
เอา จับมันดิ อะไรเนี่ยสงสัยคงจะเป็นการบั๊กเล็กน้อยนะ จับแม่ง
รู้สึกว่าจะบล็อกเหมือนตอนที่คุณจับซูแบกกันแหละ เนี่ยของผมมัน เนี่ย
ม้าตัวเมีย ม้าตัวเมียอีกแล้วเหรอ
คุณ ม้าไฟกี่ตัว
ม้าตัวเมียอีกแล้ว
ผมไม่รู้วิธีละ จะฆ่ามันทิ้งเลย
เย่
มาเดี๋ยวเขาขอจับเลยแล้วกันที่เวล 43 เนี่ย
อะไรผมฆ่าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังเนี่ยมันขึ้นว่ายังไม่ได้ฆ่า อ้าวแล้วทำไมมันติดบั๊กอะ อ้าวทำไมมันเขียนว่าถูกฆ่าแล้ว
ก็ผมนี่แหละ ตีมันตายเบย
รู้จุดประสงค์มาเมืองสองเปล่าผมจะมาหาม้าไฟไม่ได้จะมาฆ่า
<laughs> ก็ผมปาโปเกบอลไปแล้วแม่งไม่ติดเลยฆ่าแม่งรำคาญ
ใครสั่งให้ปลามันเหยื่อผมไม่ได้เหยื่อคุณ
วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะ
ถ้ามัน เฮ้ยเราเจอม้าไฟโอ้เป็น